งมึงยังไม่หยุดแต่งอีก
แม่เลิกบ่นผมเลิกแต่งอ่ะอ่ะ
ไอ้ลูกเวนกูไม่เชื่อมึงหรอกพ่อต่อไปนี้กูจะไม่ให้เงินมึงอีกกูก็จะบอกพ่อว่าต่อไปนี้ไม่ต้องให้เงินมึงอีกต่อไปถ้ามึงเอาไปแต่งอีกนะกูไม่จะตัดหางมึงปล่อยมันเลย
เงินก้อนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด <laughs> ทีออโนมีแล้วต้องมีรีดเออของมันต้องมี
เมื่อกี้กูได้ยินอะไรรีดๆนะมึงเช่ามาอีกแล้วเหรอไอ้มู
อุ้ยเช่ามาได้ไงแม่ไม่กี่พระนะ
เออนั่นแหละมึงจะซื้ออีกทำไมฮะที่เก็บรถมึงอ่ะมันแทบจะไม่มีที่เก็บแล้วนะไอ้มู
เฮ้ยเอาหน้าแม่คันสุดท้ายแล้ว
กูคงจะพูดอะไรกับมึงมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละแต่กูขอแค่อย่างเดียวมึงห้ามเอาไปแต่งอีก
มาเข้าทรงวัยรุ่นไทย
แต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยหน้ามึงจะไม่เข้าทรงเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะโดนตีนกูในอีกไม่ช้าอาทิตย์ที่แล้วกูบอกมึงว่ายังไง
อย่าไปแต่ง
มึงก็ฟังภาษาคนรู้เรื่องนี่แล้วมึงจะเอาไปแต่งอีกทำไม
โอ้โหถ้าขี่แบบไม่แต่งเนี่ยผมขอเดินดีกว่าแม่
เอองั้นต่อไปนี้มึงก็ต้องเดิน อาจารย์อย่ามาแบบพี่พี่เจ้าที่กูบอกมึงอ่ะมันไม่เข้าหูเลยใช่ไหม
<laughs> เข้าสิแม่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาออกไปเลย
แต่อีกหน่อยอ่ะตีนกูนี่แหละจะไม่เข้าหน้ามึงอ่ะมึงได้ตังค์มาจากไหนมาแต่งข้างหน้าให้มึง
ก็เงินเจ็บผมนี่แหละแม่
หน้าแบบมึงนี่มีตังค์เก็บด้วยหรอกูเห็นนี่มีแต่ใช้แบบไม่ได้คิดเฮ้ย ไอ้ย
นี่ ลายแดงอย่าแซงกู
แต่อีกหน่อยหน้ามึงจะเป็นรอยแดงเพราะตีนกูนี่แหละมึงแต่งเข้าไปรถนั่น
เฮ้ยได้เลยครับแม่
เฮ้ยกูประชดไอ้ลูกเวนกูเป็นแม่มึงไหมกูบ่นกูด่ามึงไม่เคยฟังกูเลย
เป็นครับแม่แต่ชีวิตนี้ผมได้คิด
ถ้ากูกับพ่อมึงไปให้เงินมึงดูซิว่าชีวิตมึงมึงจะได้เฉียดยังไง เฮ้ย
แต่งยกคันไปเลยสิครับโอ้ยมันจะสวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
สวยกว่าตีนแต่ก็อยู่นิดนึงมึงใช้เงินอย่างกับพ่อกับแม่มึงผลิตเงินได้นะไอ้มูเอาไปละลายกับการแต่งรถสมดเลยไอ้ลูกไม่มีสมอง
เอ้ยงั้นคันนี้ก็คงเป็นคันสุดท้ายแล้วแหละหรือว่าอยากให้แต่งอะไรอีกต่ออ่ะก็กดติดตามแล้วก็ขอมา